ว้าว โอ้ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ คือวันนี้นะฮะ ผมจะมาชิมไอ้นี่นะฮะ มะม่วงยักษ์นะฮะทุกคนดู โอ้โห ดูหน้าผมนะฮะ ใหญ่เลยนะครับ นี่คือแบบยังถือว่าเป็นลูกแบบไซส์ใหญ่แต่ไม่จะไม่ใหญ่สุดนะฮะ มะม่วงที่เห็นนี้นะฮะก็คือเป็นเอ่อมะม่วงงาช้างแดงนะฮะ เป็นมะม่วงเป็นมะม่วงงาช้างแดงนะครับทุกคน โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยมะม่วงงาช้างแดงเนี่ยเขาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เกาหลี เอ้ย อยู่ที่ไต้หวันนะฮะพูดผิด เขาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไต้หวัน แล้วทีนี้เนี่ยนะฮะอ่าไทยเนี่ยเขาก็เริ่มเอามาปลูกกัน แล้วก็เริ่มนิยมนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็แบบมีผลผลิตออกมามากเยอะเลยนะตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ที่ที่เชียงใหม่อะเจอแต่มะม่วงมะม่วงงาช้างแดงนะครับ โอ้โห แล้วแบบลูกใหญ่มากนะทุกคน แล้วมะม่วงงาช้างแดงเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นลูกดิบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอมม่วงนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกอ่าสุกของเขาเนี่ย ถ้าเป็นลูกสุกของเขาเนี่ยเขาจะออกเป็นม่วงอมแดงนะครับนะฮะก็คือประมาณนี้ไอ้เนี่ยยังห่ามๆอยู่นะฮะแต่ก็ยังมีลูกที่สุกๆนะฮะยังมีลูกที่สุกๆอยู่นะครับนะฮะหลายลูกเลยนะนี่คือแบ่งเอามานะครับ นี่คือมะม่วงงาช้างแดงนะทุกคน โอ้โห แล้ววันนี้เราจะมาชิมกันนะฮะ เราจะมาชิม แต่อืมเขาก็มีกลิ่นหอมด้วยนะทุกคน กลิ่นหอมจากลูกไหนไม่รู้โชยมา เออ ลูกนี้นะครับ เนี่ยลูกนี้สุกหอมเลยนะฮะ ที่จริงมะม่วงงาช้างแดงเนี่ยเขาจะเป็นมะม่วงกินสุกนะครับ เขาจะเป็นมะม่วงกินสุก และทีนี้เดี๋ยวจะมาลองเขาบอกว่าเป็นมะม่วงมะม่วงกินสุกใช่ไหม แต่ด้วยความที่ว่าเป็นผม ผมจะมาลองกินดิบดูว่า หรือว่ากินห่ามดูนะฮะว่าเขาจะมีรสชาติยังไงนะฮะเดี๋ยว แต่เดี๋ยวจะมาลองกินสุกดูก่อนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นมะม่วงกินสุกนะโอ้โหแต่แบบใหญ่มากเลยทุกคน น่าจะแบบโลกว่าลูกเนี้ยนะฮะน่าจะโลกว่านะฮะมะม่วงงาช้างแดงนะครับถิ่นกำเนิดเขาจะอยู่ที่ไต้หวันนะครับ นี่ลูกนี้เลยกลิ่นโชยมาเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะมาเฉือนสดๆพาชิมเลยนะครับ นี่ อืมเขาเขาก็ถือว่าห่ามอยู่นะ เนี่ยหอมดีนะทุกคน หอมดี เดี๋ยวผมจะปาดยังไงเนี่ย มันมันไม่ถึงกับแบบไอ้นั่นอะ อ่ะปาดนี้เลยดีกว่า โอ้โห แต่ ข้างในมันเนี่ย คือข้างนอกมันยัง คือข้างนอกมันยังไอ้นี่อยู่นะครับ มันห่ามนะฮะ แต่ข้างในมันสุกแล้วนะครับทุกคน นะฮะ อืม กลิ่นหอม ถือว่าแบบน่ากินเลยทุกคน มะม่วงงาช้างแดงนะฮะ โอ้โห หอม น้ำลายไหลเลย มา มา มาชิมด้วยกันทุกคน เนี่ย ผมจะตักชิมเลยนะครับ เนี่ย ข้าง ข้างในเขาฉ่ำแล้วนะทุกคน ข้างในเขาฉ่ำ ข้างในเขาฉ่ำแล้วนะครับ โอ้โห เนี่ย ถือว่าแบบ รสชาติดี นี่ นะฮะ ดู อื้อหือ อืม หวานนะ หวาน รสชาติดีนะทุกคน หวานนะ ไม่ได้เขาบอกว่า เขาถึงบอกว่าเป็นมะม่วงกินสุกนะฮะ อืม รสชาติดี เนี่ย ทุกคน ข้างในคือข้างในมันสุกแล้วนะครับ ข้างนอกยัง ยังถือว่าห่ามนะครับ แต่ก็ถือว่า มันจะกรอบนอกนุ่มในอ่ะ เนาะ อืม อร่อยนะทุกคน อร่อย อร่อย ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ นะฮะ ลักษณะ ลักษณะลูกของเขาเนี่ย ลักษณะลูกของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะ เนี่ย ลักษณะนี้เลย ลักษณะลูกของเขาเนี่ย นะครับ เนี่ย ก็คือเป็นลักษณะเหมือนมะม่วงธรรมดาแหละ แต่สีมันจะต่างกัน ก็คือถ้าเป็น ก็คือถ้ามันเป็นลูกดิบเนี่ย ถ้ามันเป็นลูกดิบเนี่ย มันจะ เอ่อ เขียวอมม่วง แต่ทีนี้มันจะแดงอมม่วงนะครับ ถ้ามันสุกแล้วมันเริ่มห่าม เริ่มสุกแล้วมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วฮะ เขียวก็จะเริ่มหมดไป แดงก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ อือหือ นี่คือข้างในของเขานะทุกคน นี่คือข้างในของเขา แบบน่ากินมากๆเลยนะฮะ เนี่ย มันจะ มันจะเหมือนห่ามข้างนอกอะ แต่ข้างในมันสุกแล้วอะ เออ อร่อยดี และที่สำคัญหอมด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้ มาให้ชิมเลยนะครับ ได้มาให้ชิมเลยนะครับ อือหือ ถ้าใครอยากกินมะม่วงแบบจุๆใจอ่ะ แนะนำเลยนะครับ แมง แมง แมงหวี่นี่ก็เหลือเกิน นะฮะ ถ้าใครอยากกินแบบมะม่วงแบบจุๆใจน่ะ มะม่วงตัวนี้ได้เลยนะครับ คุณได้กินจุใจแน่นอนนะฮะ ลูกหนึ่งอ่ะ อิ่มเลยนะฮะ ปกติก็กินมะม่วงลูกหนึ่งไม่อิ่มเนาะ แต่ตัวเนี้ยเราจะกินมะม่วงลูกหนึ่งแล้วอิ่มเลยนะครับทุกคน เนี่ย อืม เนี่ย ผมตักออกไป ผมตักออกไปแล้วเนี่ย เนี่ย อืม มัน มันไม่หวานเท่าไรนะ มันไม่หวานเท่าไรนะ มันจะเหมือนประมาณว่าแบบหวานอมเปรี้ยว อะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญตัวข้างในเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมใน ใน ในกลิ่นของ อ่า มะม่วงที่ มะม่วงที่เขาสุกแล้วอะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะถือว่ากรอบนอกนุ่มในอะ เขาว่าข้างนอกมันยังห่าม ๆ อยู่นะครับ แต่ข้างในมันจะสุกแล้วนะครับ โอ้โฮ แบบถือว่า ถือว่าโอเคนะ ผมว่าถือว่าโอเคนะ อืม อา ผมกินหมดข้างหนึ่งเนี่ย มันก็จะอิ่มแล้วเนี่ย กินหมดข้างหนึ่งก็จะอิ่มแล้ว เออ มันกินแบบ โอ้โฮ ลูกใหญ่ ๆ แบบเนี้ย นี่ไม่ใช่กิน สองสาม คนแล้วเหรอ นะครับ อื้อฮือ ลูกละกี่กิโลเนี่ยนะครับ อืม หรือว่าถ้าใครแบบ อืม อยากกินแบบห่าม ๆ นะครับ เนี่ยกินแบบห่าม ๆ เนี่ย ชั้นนอกเนี่ยก็ไอ้นี่ได้เลยนะครับ เนี่ยปอกกินได้เลยนะครับ ชั้นนอกเนี่ย เนี่ยก็จะ ก็ ก็จะปอกกินได้นะครับ แต่จริง ๆ น่ะ ปอกเปลือกออกก็แบบตัดไอ้เนี่ยมันก็จะได้ สอง texture เลยนะ ปอกเปลือกออกดี ๆ อะครับ ถ้าไม่ทำกินเหมือนผมนะ เฉาะกินธรรมดาเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี่กรอบ เนี่ย เนี่ย มันก็จะกรอบแมงหวี่นะครับ แล้วก็จะนุ่มข้างในนะครับ อ้อ เนี่ย ถ้า ถ้ามันห่าม ๆ เนี่ย มันก็จะมีรสเปรี้ยวเยอะกว่ารสหวานนะครับ แล้วมันห่าม ๆ นะ มันจะมี